ครับ
หญิงมัธยมต้น
เปิดกีฬาต่อไป
นะครับ
นี้นะครับเป็นฟุตซอลหญิง
สีฟ้า ทมินครับ
มอต้นนะครับซึ่งกำลัง warm up กันอยู่ตอนนี้ก็คือสีขาวนะครับ
ก็ทางด้านไกลนู่นสีขาวออร่าครับ
แล้วก็วงสีฟ้านะครับ
เดี๋ยวเรามาชมฟุตบอลแบบน่ารักน่ารักนะครับกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊ก
สีฟ้าก็วอร์มอยู่ทางด้าน ซ้ายมือนะครับทางขวามือเป็นสีขาวนะครับ
อ่านี่กองเชียร์หัวหน้าบอกน้องผลสู้ๆบอกได้นะ
เดี๋ยวมาดูกันว่า สีไหนจะ
ชื่ออะไรนะ
ดูเข้มแข็งกว่ากันเดี๋ยวดูกันยาวๆกันเลยนะครับสำหรับเกมนี้
เอ้าเมื่อกี้บอกน้องผลอยู่ไม่ใช่เหรอ โอ้ ไม่ให้ว่าวดังได้ไงก็เราพูดใส่ไมค์อยู่เนี่ย
เปิดเกมด้วย ฟุตซอลหญิงมอต้นนะครับอายุไม่เกินสิบห้าปีนะครับ
แน่นอนจริง
กำลังตกลงข้างกันนะครับ โดยกรรมการจะเรียกทั้งสองทีมไปตกลง เลือกข้างกันนะครับว่าจะอยู่แดนไหนนะครับ สีขาวจะอยู่แดน
อ๋อเดี๋ยว นี่นี่นี่ทับถมกันแล้วนะยังไม่ทันผ่านไปสองวันเลย
อยู่แดนไหน
เอาละ
เอออยู่แดน ขวาของผู้ภาคนะครับส่วนสีฟ้าจะอยู่แดน
อ่ะมาชมฟุตซอลนะครับมัธยมต้นนะครับ
ซ้ายของผู้ภาคนะครับ
หนองเต่าเกมนะครับเป็นคู่แรก
นำน้องเต่าเกม ฟุตซอลหญิงมอต้นจะเริ่มกันแล้วนะครับ
นะครับ สีฟ้าจะได้เริ่มเขี่ยก่อนนะครับ สีฟ้า
สีฟ้าไม่ใคร ส่งลูกนะครับจะเสียลูก กลางสนามนะครับ
มาดูกันฟุตซอลแบบสนุกสนุกครับน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กครับ
พร้อมแล้วนะครับกรรมการให้สัญญาณสีฟ้าเขี่ย
เดินเกมมา
ย้อนหลังไปนิดนึงยังไม่ส่งยังไม่ส่งออกบอลอ่อนนะครับก็ สีฟ้าจะได้บอลเตะบอลเข้าไป
เป็นทางฝั่งฟ้าทมิฬนะครับ ตรงนี้เกี่ยวบอลออกข้างไป
สีฟ้าทำออกสีขาวจะได้ สีขาวจะได้เตะบอลเข้าไปเล่น
ผู้ตัดสินใช้สองขั้นนะครับฟุตซอล
กลางสนามนะครับ ตั้งมาแล้วไม่เอาส่งให้สีฟ้า
เปิดมาไม่ดีครับลูกนี้ทางสีฟ้าย้อนมาตัดไปในครับอ้าวสวนกลับมีโอกาสแล้วสีขาวเอาละ
เอาสีขาว ไป เลยนะ สีขาว
สีฟ้าทมิฬออกไปทางด้านซ้ายแล้วก็ล็อกตัดเข้ามาใน ต้องมาบล็อกเก็บบอลไว้ครับสีฟ้ายังได้อยู่สีฟ้าตัดเข้าไปในลูกนี้เกี่ยวบอลออกไปครับ
สีฟ้ายังบอลสีฟ้าจริงไม่ได้
อ้าวรองเท้าหลุดเลยครับ จะได้ เตะมุมเป็นเชียร์ขาวอล่าไปไหนโอ้โหลูกนี้บอลโด่งมา
โอ้
หลุดทั้งบอลทั้งรองเท้าเลยครับ
ฟุตบอลโดนหัวไปเลย
โอ้มาจากแดนหลังแล้วก็โยกไปทางด้านขวา
สีขาว
บอลไปยังไม่ออกครับเอาลูกนี้
มัน ออกไปแล้ว
โอ้โหรุ่นนี้ยิงยังไงให้มีลูกบอลสองลูกครับ อ้าวผูกเชือกรองเท้าให้แน่นนะเดี๋ยวจะมีอีก
สีฟ้าจะได้ส่งบอลออกมาเล่นกลางสนามนะครับ
จะได้ตั้ง
ส่งจากหน้าประตูนะครับ ส่งมาแล้วนะครับส่งมาหน้าประตูเลย
ครับออกไปครับทางสีฟ้าแล้วก็เดียวๆเลยลูกนี้
ส่งมาเดียวจริง ไม่เข้ากรอบ
ของทางสีฟ้าทมิฬโดนไปจังหวะแรกนี่เกี่ยวบอลลงครับมือเดียว
ยิงไม่เข้าขอบ นะครับถ้าเข้าขอบโอ้โห แตกไปเลยนะครับ
ทุ่มเดียวนะครับ
นิดเดียว
ดึงบอลสวยครับลูกนี้ เอาไปกดดันสีฟ้า
สีขาวได้บอล สี
สองบอลไว้แล้วเปิดมาเอาเลยครับ
ขาวได้บอลแล้วครับสีขาวบอลไปแล้วครับ
มีการสวนกลับทางสีขาว
สีขาวขึ้นไปสีขาวได้บอลขึ้นไป
ตัดเข้ามาในดึงบอลไว้ครับจังหวะแรก
แต่บอลแต่บอลแล้วตัดเข้าในโยนไม่ติด
คืนหลังมาหลุดไปทางเข้าทางของสีฟ้าทมิฬไปแล้วครับไปอีกแล้ว
ไม่ติด เกาะขอบไม่ติดนะครับสีฟ้าได้บอลสีฟ้าได้บอลตัดนะครับ
มาลูก ออกที่เดิมเลย
สองบอลแล้วเด้อ
ตำแหน่งเดิมเลยครับที่ยิงลูกแรก
สองบอลแล้วนะเบอร์นี่
มีอะไรตรงนั้นหรือเปล่าจ้าสาวน้อย อะไรครับผู้เล่นของทางสีขาวแรกเกี่ยวบอลลงมาสวยดึงบอล
ไป สีขาวได้บอล สีฟ้าได้บอลอีกครั้ง
ดึงไว้ลูกนี้
สีฟ้าแตะบอลไม่ได้สีขาวสกัดบอลออกไปนะครับ
เอาไปกดดันทำบอลออกไปครับทางสีฟ้าทมิฬจะได้ทุ่ม
เขาจะมีจะเตะเข้าไปเล่นกลางสนามนะครับ สีฟ้าทมินตั้งลูกเตะเข้าไปกลางสนาม
เข้ามาครับทางสีขาวตัดบอลกลับมาได้
สีขาวแตะบอลได้
โดนลุมสามลูกนี้ยิงพัดบอล
ส่งไปหน้าประตูแต่ถูกสกัดด้วยสีฟ้า
ไม่ออกครับลูกนี้
เอาเลย
เปิดมาสีฟ้า
ส่งไปสีฟ้าสกัด
บอลกันไว้ลูกนี้สีฟ้าตัดบอลได้หรือเปล่าได้ครับ
สีฟ้าสกัด สีฟ้าสกัดได้สีฟ้าสกัดบอลได้
เอาทางสีขาวละ
สีขาวเตะทันที
โยกมาโอ้หนึ่งสองลูกนี้
เออ
อ่าลูกนี้สเต็ปใช้ได้เลยทีเดียวครับซ้ายขวานี่ใช้ได้เท่ากัน
โอ้ยฮอน ขอโทษค่ะ
โอ้โห เอาแล้วนะหวาดเสียวหวาดเสียว
ให้เป็นสีขาวได้คิกอินเข้ามาครับ
นะครับสีฟ้าได้บอลอีกครั้งหนึ่ง กลางสนามยังไม่ส่ง
ออกมา
ยังไม่ส่งลูกสีขาวสกัดบอลออกไป
เป็น โตมาเสาสองลูกนี้
สีฟ้าส่งเข้าไปกลางสนาม
ผู้ตัดสินบอกว่าแฮนด์บอลหรือเปล่านะครับเอาเลยครับ
กำแพงกำแพงกำแพง
จะได้เตะฟรีคิกหน้ากรอบเขตโทษ
กำแพงกำแพงอ่ะ
เอาไป
แต่ลูกนี้มาแหลกลูก้นี้ก็ออกข้างไปครับ
โอ้ ยโอ ยเสียดายจังเลยเสียดายจังเลย
โอ้ยเป็นลมนะฝน
สีฟ้าจะได้คิกอินเข้ามาอีกครั้ง
ไป
ประตูระวัง
หนึ่ง
ผลเข้าไป
ระวังระวัง
ต่อเข้าไปสีขาวได้บอล
เปิดเข้ามา สีขาวแล้ว
สีขาวได้บอลลำเลียงขึ้นไปถูกสีฟ้าสกัดอีกที
แต่โยกไว้แล้วยังไม่ผ่าน
ถูกสี
แม่เจ้าตัวเล็กนี่คล่องดีทีเดียว
ฟ้าสกัดได้บอลสีขาวแย่งอยู่เนี่ยสีฟ้าสีสีขาวสกัดออกไป
แต่จังหวะนี้มาครับของสีขาวลากมา
สีขาวได้บอล สีขาวได้บอลนะ
สอง
ลำเลียงบอลขึ้นไปยิงยิง
บอลไว้ครับแล้วก็มองเพื่อนเจ๊งลูกนี้โอ้โห แม่ทั้งแปรทั้งจับนะครับ
มือเหนียวมือเหนียวมือเหนียว
ส่งสตีนส่งสตีน
นี้ตัดบอลออกข้างไปครับทางสีขาว จะได้คลิกอินครับ
มันบ่เกี่ยวกันดอก
อัดเข้าไป
เปิดเข้ามาแดนหน้าแล้วก็สีขาวหน้าเปิดไปขวา
สีขาวส่งเข้าไปกลางสนามนะครับ
จับบอลไว้แล้วก็มองเพื่อนอยู่จะเข้าเองดึงบอลกลับ
สีขาวตัดลูกได้ สีขาวได้ไป
ไอ้พลลูกแม่ลูกบอลน่ะ
มาหนึ่ง โอ้ไม่ดีครับสีฟ้าตัดบอลกลับมาได้
เอาไปสีฟ้าได้บอล ไล่ขึ้นมาถูกสีขาวสกัดบอลไว้ได้ถูกขาว
ไม่ทันนะครับลูกนี้ออกข้างไปครับ
ไม่ทันลูกนะครับ
ผู้ใดสิเปลี่ยน
สีฟ้าส่งบอลเข้าไปกลางสนาม
เอา บ่ยิงบ่ได้แต้มเนี่ยนั่น
เปิดมาครับลูกนี้
สีขาวตักบอลได้
ยิงยิงยิง
สี ฟ้า
บอลเคลียร์จังหวะเดียวไปเข้าทางของ
สกัดบอลออกมา สีขาวสกัดบอลคืนไปออกสนามไปนะครับ
แบ็คของทาง สีขาวออล่าครับ
สีฟ้าส่งเข้าไปกลางสนามนะครับ
เอาไปนั่น
เปิดมาครับสีขาวลาดกระชากไม้เองแล้วก็ไปบอลปั๊มลูกนี้
ลูกสีขาวสกัด สีกัดส่งไม่ส่งส่งไม่ส่ง ส่งไม่ส่งส่งไม่ส่ง
ล็อกตัดเข้ามาด้านขวาดึง
ยิง
ส่งไม่ส่งส่งไม่ส่งยิงเฮ้ยเบาไปหน่อย
บอลจังหวะแรกซ้าย เสาสองมาลูกนี้โดนตัดบอลออกมาครับ
นักนักรอยใจเจ้าเออออกแล้วนะครับ
บอลออกไปเองเลยครับ
มันยิงบ่เป็นบ่เฮ้ย
ยิงขันขายิงขันขานี่น้องลงน้ำ
สีฟ้าทมิฬครับ
อันนี้ก็ได้
สีฟ้าไปอีก
ดูเกมแล้วนี่ถ้ามีลูกนำสักลูกมีโอกาสชนะมีสูงครับ
สีฟ้าสกัดลูกได้ สีขาวลำลำเลียงลูกขึ้นไปแต่ถูกสกัดด้วยสีฟ้า
เปิดมาด้านขวาครับไม่ได้
นะครับ สีขาว
ยิงขันขายิงขันขาเดี๋ยวน้องลงน้ำ
ครับลูกนี้
สีฟ้าจะได้ส่งบอล
ดักเอาดักเอาดักเอาอย่าไปจุ่มกันอย่าไปจุ่มกัน
นะครับ ส่งบอล สี
อ่าตั้งไว้ตรงจุด ชมพูเล่น
อยู่ใส่ล่ะ อยู่ใส่
สีขาวจะได้เล่นบอล
บอกกันแหละ
เข้าไปในสนามนะครับไปเข้าไปแล้วนะครับ
เปิดด้านหลังครับสีขาวสีขาวดึงสวยครับลูกนี้
สีขาวจับบอลได้ยังไม่ส่งส่งไปแล้วนะครับโอ้
ว่าลูกนี้หลอกครับ
โหเวิร์ดนะครับ
สีฟ้าออกไปด้านขวาแล้วก็
ส่งเวิร์ดไปสีฟ้าได้บอล สีฟ้าได้บอล
ประตูประตู
เออ
ทางผู้รักษาประตูครับอ่าผู้รักษาประตู
หวาดเสียวนะครับ
เออ
สองซ้ายสองฝั่ง
เออหวาดเสียวเลยสีขาวยิงสีขาว
สีขาวสีขาวเปิด
ยิงเปิดจับ เอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
เออยิงเวิร์ดเลย
ของเทียมลูก ไม่เข้าลูกนี้
ยิ่งแค่แรกศูนย์
เล่นจากด้านหลังประตูเล่นเลย
เอา
สิบ
ลูก
เอ้ย
ครับ
ประตูเล่นเลย
เอาลูกละห้าสิบนึงไหมครับ
อ๋อเล่นไปแล้วนะครับ
โอ้ ย
ขาดขาด
เหมือนจะไม่
โอ้
ขาดขาดน้องน้อง
ได้เล่น
ย
ดีดีดี
มาสีขาวมาอีกแล้วครับ
ไปไป ไปน้องไป
เข้ามาตรงกลางครับเปิดมาด้านซ้าย
ดีดีไป ไป
ซ้ายเอ
โอ้
เอา
้ยแต่ลูก
มาเลยน้องลูก
อ่าลูกนี้ผ่านได้ครับได้
จับลูกไม่ เออเอา โอ้ยโอ้ยหวาดเสียวหวาดเสียวหวาดเสียว
ขาว
ยิง
ดึง
เออว่า
ยิงแม่
บอลจังหวะแรก
เอาละสีขาวได้บอล
อย่าเป่าเปลี่ยนหมวก
ยังไม่ยิงนะครับ
ฟ้าเกี่ยวบอลออกไปครับ
ตัดตัดตัดไปตัดแม่
เออ
เปิดเข้ามาเกี่ยวบอลลง
เปิด
เพิ่มระดับ
แหมก็มือผู้รักษาประตูครับ
เปิดบอลเข้ามา
โอ้ย
ไปเอาครับสีฟ้าสี
ไอ้น้ำเอานะครับเดี่ยวเข้ามาเลยยิงเลยโอ้ย
บอกเก่งบอกเก่งมาสู่เฮามาสู่เฮาที
ไปเกมเกมครับไม่น่าเชื่อเลยครับมีโอกาสสามครั้งสีฟ้า เรือยิงไปทางเสาสองไปเลย
คว้างเลยคว้างเลยไปหาเพื่อนนั่นขึ้นไปดิ
ไปเลยไปเลยไปเลยสีฟ้า
ประตูได้
เรียบร้อยเรียบร้อย
ได้บอล
บอล
อ่าได้เราได้เราได้
เออ ยากแล้วไม่ยากแล้วล่ะ
ประตูได้บอล
ครับจะได้คิกอินเข้ามา
ไอตัวเล็กมันยิงไม่เป็นบอก
แล้วก็เปิดมาลูกนี้ไม่ดีครับสีฟ้าจะมี
ยิงเป็น แต่ไม่อาจฉีดไง
มันคือมีแต่หลอกแต่หลอก
ตัดบอลกลับมาครับ
ยิงแม่
เสียบอลจังหวะ
ท่าท่า
กระชากไม้
ตัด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 
ได้เลย
ตัดไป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 เอ้ย
แล้วอ้าวหลังไปครับ
ว้าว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 
ขึ้นเลยขึ้นเลยเราได้บอลแล้วขึ้นไปรอเลย
รถมาแล้ว
ขึ้นไปรอเลย
หน้าประตูเราประตูอย่างเดียว
สีขาวโยนโด่งขึ้นมาแล้วลูกนี้แม่ไม่ทันครับ
เลย เลยเลย
มันอย่างลงมาอย่าง
ประตูได้บอล
ขาวแล้วตัดบอลกลับมา
ตะบินเปิดบอลเข้ามาอยู่ในยิงเดียว
มาสุดยอดสุดยอดสุดยอด
สีขาวล่างนำไป
เขาล่ามเขาล่ามใกล้มัน
สีขาว
แล้ว โอ้ลูกนี้จากการผิดพลาดนิด
ตีไข่ไปแล้ว
ไปกินน้ำก่อนกิน
เดียวครับ
หนึ่ง
น้ำก่อน
มาคนเดียวเลยครับหนึ่ง
ศูนย์
กิน
ประตูต่อ
นะครับ
น้ำก่อน
ศูนย์
สีฟ้าได้บอลสีฟ้ากำลังเลียงบอลขึ้นมา
ยิงไปลูกนี้ไม่มีปัญหาครับแม่ผู้รักษาประตูยืนรอเลยครับ
ประตู
เอาเลย
เอามากินน้ำมากินน้ำ
นะครับนักกีฬาในเมืองภูเก็ต
นะครับ สีฟ้าได้บอลสีฟ้าไล่บอลขึ้นมา ถูกสีขาวสกัดสีฟ้าไล่บอลขึ้นมา
ผ่านไปอย่าเลี่ยงอย่าเลี่ยงอย่าเลี่ยงเลยอย่าเลี่ยงเลน
ถูกสีขาวสกัด ถูกสีขาวสกัดได้อีกบอล
สวยน้องสวย
เอามาแล้วครับโยกมาแดนกลาง
สีขาวจะได้ส่งไป
ยังพลิก
ไปไปไป
ปีกขวา
ไปแล้วลูกนี้ทัน
อย่าบอลออกเอามาได้ได้
แล้วไม่ทันครับ
โอ้ยไม่ทันนะครับไม่ทันบอลออก
เปิดไปครับลูกนี้เลาะริมเส้นออกข้างไปนะครับ
มาเปิด ไปออก นอกเส้นไปนะครับ สีขาวจะได้ส่งบอล ข้างสนาม สีขาวส่งบอลไปแล้วข้าง
เปิดมาแดนกลางครับมาสวยครับทางสีขาวไล่โยกเข้ามาแดนกลางแล้วก็มองเพื่อนลูกนี้ยังไปต่อครับ
กลางสนามนะครับสีขาวกำลังลำเลียงบอลขึ้นไป สีขาวลำเลียงไป ตัวเล็กลำเลียงไป
เปิดมาลูกนี้ทันบอลออกไปครับ
บอลออกข้างสนามไปนะครับ สีขาวส่งบอลเข้าไปกลางสนาม
ส่งซิกส่งซิก ไปแล้วโอ้โหลูกนี้
ถูกสีฟ้าสกัดไม่ทันนะครับบอลเลยออกไป
แม่ลูกนี้พลาดนิดเดียวครับ
ครับ อ่าสีฟ้าจะได้ส่งบอลเข้ามาเล่นกลาง
ฟ้าทมิฬครับ มา kick in เข้ามาครับเราเปิดมาลูกนี้
สนามนะครับสีฟ้าส่งมาแล้วนะครับ เอาละ
ยังได้บอลอยู่ครับเปิดเข้ามาแดนกลางเปลี่ยนด้านขวาแล้ว
สีฟ้าได้บอลอยู่ สีฟ้าได้บอลอยู่สีฟ้าได้บอลอยู่โอ้ ถูกสกัดออกมาเนอะ
บอลออกข้างไปครับ
สีฟ้าจะได้ส่งลูกเข้าไปเล่น
ได้ kick in เข้ามาครับ
หน้าประตูของสีขาวนะครับ
เปิดคืนหลังมาพลิกมาครับตรง
ย้อนหลังไป บึ้มเลยโอ้โห
ไป ไม่ตรงประตูครับลูกนี้ทางการมาลูกนี้
สีขาวเปิดมุม
บังบอลอยู่ครับสีขาวสีขาว
แย่งกันอยู
ลูก่นี้เอาเลยครับสวนกันครับมีโอกาสสามสาม
หน้าประตูสีฟ้าสีฟ้าได้บอล
มาลูกนี้ก็ฉลับ
ลำเลียงมาจะถูกสกัด
ได้ครั้งหนึ่งครับทาง
ถูกสกัดด้วยสีขาวนะครับ
ฟ้าธมิฬครับ
บอลออกไปข้างสนาม บอลเตะเข้าไปเล่น ในสนามสีฟ้าครองบอลอยู่ นะครับสีขาวสกัดบอลได้สี
ครับสีขาวลากขึ้นมา ลูกนี้โดนสกัดออกไปครับ
ฟ้าสกัดออกไปนอกสนาม
นี่ครับตัวนี้มีความคล่องตัวนะครับเห็นตัวเล็กๆที่แบบนี้นะครับ
สีฟ้าจะได้ บางบอล
เปิดจิ้มออกมาครับลูกนี้ไม่ทันครับ
ตั้งบอลเตะเข้ามา
หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรก
มาดูกันครึ่งหลังนะครับ
อ่ะ
ส
ทดสอบของทางสีขาวครับ
ีขาวจะได้เป็นผู้เริ่มเขี่ยลูกสีขาวส่งลูกกลับหลัง
เล่นก่อนครับ แม่รองเท้านี่เขาสลับคู่ใส่กันนะครับแม่
เสร็จแล้วจะเดินหน้ายังไง เดินหน้ามาแล้วนะครับ
น่ารักครับ
สีฟ้าสกัดลูกได้
สีฟ้าตัดกลับมาได้ครับ
จะ เตะนี่สีฟ้าจะตีไข่ให้ได้นะครับ
ยิงกันอยู่ตรงแดนกลางครับสีขาวสีขาวเกี่ยวบอลมาลูกนี้โดนตัดบอลออกไป
เอาละครับ
เปิดบอลมาเข้าทางของสีขาวสีขาวดึงบอลจังหวะนี้ได้สวยงามแล้วก็พลิกกลับมาครับลูกนี้ออกข้างไปครับ
เอาแล้วก็เปิดบอลเลียดเส้นขึ้นมา ตีเสียดเส้นมา โอ้บอลออกก่อนนะครับ
สีฟ้าทมิฬครับจะได้คิกอินเข้ามาครับ
สีฟ้าตามินจะได้เตะออกไปเล่นกลางสนามสีฟ้าแตะลูกได้
เท้าต่อเท้ามาแล้วก็มีโอกาสเลยครับทางสีฟ้า
สีขาวสกัด
ตีเสมอได้บัตรมาลูกนี้หลอกแล้วเตะเฉือน
สีฟ้า จึง
เปิดเข้ามาก็ออกหลังไปครับ
ออกหลังไปหน้าต่างไป สีขาวได้ส่งลูกเหมือนเออ
สีฟ้าโยนโด่งเข้ามาลูกนี้
ลุกมาผู้ใดท่านลงน่ะ
ลูกเข้าไปเล่นกลางสนามนะครับ
มาแล้วครับมาสีฟ้าสีฟ้าเลยครับโยกมาเอง
สีฟ้าเรียงเมียงมา เรียงมาไหลเข้าไป
ลูกนี้ตึงบอลสวยครับจะพลิกไปได้หรือเปล่าครับคนเดียวเอาอยู่ไหม
ไหลเข้าไป ไหลเข้าไปไหลเข้าไป เอาไปเอา
อยู่ครับทางสีขาวตัดบอลกลับมา
สีขาวบอลได้สีฟ้าได้บอลอีกครั้ง
โอ้สูสีครับคู่นี้
สีฟ้าได้บอลอีกครั้งหนึ่ง สีฟ้า
แล้วก็ยิงไก่ลูกนี้ครับเบาครับ สีฟ้าทมินเปิดบอลโด่งมาลูกนี้หลุดมาครับตัวหลังของนาง
ตุ้มไปเลย สีฟ้าได้เป็นโดไปสีฟ้าไล่บอลไป สีฟ้าไล่บอลไป
สีฟ้า
ถูกสีขาวสกัดสีฟ้าไล่บอลไปสีขาวไล่บอลไปสีขาวสกัด
ตัวครับ เกือบไปครับสีขาวล่านี่
เกือบไปแล้ว
อิดเข้ามาครับเปิดมาไม่ดีครับทางสีขาวไปเลยครับ
ฟ้าทมินส่งไปสีขาว สีขาวออล่าได้บอล สกัดบอลออกนะครับ
จะได้อีกครั้งหนึ่งครับคิกอินเข้ามาสี
สีฟ้าจะได้
ฟ้า
ขาวจะได้ส่งลูกนะครับสีขาวจะได้ส่งลูก เข้าไปเล่นในสนาม
ครับสีขาวได้คิกอินเข้ามาครับ อ่าเปลี่ยนตัวครับ
มันบอกบอก ไม่พี่เกิดไปยืม
อ๋อเป็นทางสีฟ้าครับขอไป
ฟ้า อู้อัดเข้าไป
ไปไป
ไปครับสีขาวสีขาวมาด้านขวาลูกนี้
เอาละสีขาวสีขาวได้บอลอีกครั้งหนึ่ง
ดึงบอลเข้าไปโยกไปลูกนี้
สีขาวได้บอลอีกครั้งหนึ่งบอลออกไปนะครับ
อ่ะทางสีขาวครับจะตีเสมอได้หรือเปล่าครับอ๋อโดนเกี่ยวไป
สีฟ้าตั้งบอลเตะเข้าไปใน สนามถูกสีขาวสกัดบอลได้
ยิงลูกนี้เสาสอง
โอ้ถูกประตูเหนียว
โอ้โหเกี่ยวบอลจังหวะเดียวออกมา
ประตูเหนียวนะครับ
โดนลุมสองหนึ่งครับโอ้ยเกี่ยวมาได้ด้วยครับสีฟ้า
ประตูไม่ เอาละครับสีฟ้าเกี่ยวได้แต่
โอ้โห หันหน้าทางไหนเตะทางนั้นเลยตอนนี้หน้ามืดซะแล้ว โอ้โห
เอาละ สีขาว
สีขาว
สีฟ้าได้บอล ตั้งเตะสีฟ้าจะตั้งเตะเข้าไปหน้าประตูโอ้
สีขาว
นะครับ เตะลูกเข้ามาเล่น
อ่ะสีขาวได้คิกอิน
สีขาวตั้งบอลแล้วเตะเข้ามา
เปิดมาลูกนี้ก็ไปเก็บตามระเบียบ
โอ้ยเตะออกตามไม่ทัน
อันนั้นก็วิ่งเก็บเหนื่อยหน่อย
เกี่ยวไม่ทันนะครับ สีฟ้าเปิดบอลเข้าไปเล่นในสนามนะครับ
เปิดมาครับลูกนี้ ล็อกตัดเข้ามาในครับสีขาวล็อกบอลไว้แล้วก็ยังดึงบอล
ถูกสีขาวสกัดได้ ลูกขาวสกัดบอลเข้ามา
ออกไปทางริมเส้นด้านซ้าย
เกี่ยวบอลเข้ามา
แล้วก็ไปกระชากไปเรื่อยจนออกไปเองครับ
โอ้ย
จังหวะเดียวลูกนี้มามาตัวสุดท้ายยังอยู่ครับ
เหมือนจังหวะสีขาวสกัดบอล หน้าประตู
โอ้โห
โอ้ยน้องแป้ง
ฟิตน่าดูเลยครับคนนี้ของทางสีฟ้าทมิฬ
โบขาวน่ะโบขาวแป้ง ไป ลาเออแล่นเข้าไป ยังออกเร็วเร็วออกออกมามาดิ
มาเสาสองเลยครับแหมเปิดมาลูกนี้ย้อนหลังไปครับสีฟ้าสีฟ้ายิงลูกนี้ก็พัดบอลออกไปครับ
เนี่ยซอยอยู่ข่อยเกือบเขียวฮักโอ้ มาอยู่มันก็ก่อน ข่อยอยู่มันก็ไป
สีฟ้าได้บอลเตะไปหน้าประตูนะครับ
เจ้าเมืองมันอยู่ข่อยลงหันเนาะ
ยิงมาลูกนี้ก็ไม่ว่าผู้ตัดสินบอกว่าเกินเวลานะครับ
มันอยู่ข่อยลงหัน
อืม
ขาเลนขาเลน
ทางสี
ขาวเล่นเอ้ย
อ๋อดูไม่ทันนิ่งนะครับ
อืม
สามวิครับสามวิ
อืม
ชมพูครับ
ยี่กี้ทีมเขาคนเล่นแรงๆไหม
สีขาวครับ <laughs> ผมยังงงที่กันเหลือไม่ได้
เขาเตะ
เตะออกมาหน้าประตูของสีฟ้าสีขาวได้บอล
วาง โอ้แม่มีกดดันด้วยนะ
สีลำเลียงบอลขึ้นไปสีขาวลำเลียงบอลขึ้นไปไต่เส้นขึ้นไป
ไปแล้วครับไปแล้วโยกเข้ามาลูกนี้บังบอลออกไปครับ
แต่ว่าไม่ผ่าน
หงหง
สีฟ้านะครับ
เปลี่ยนน้องเลยน้ำแน่นี่ มานี่เข้าไปเลยเข้าไปเลยเร็ว
สีฟ้าได้บอลนะครับเตะบอลไปเล่นกลางสนามสีฟ้าโยนทันที
ยิงมาลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบครับ
นะครับแต่ไม่ตรงกรอบ
จะไปเฮ็ดหยังกูอยากรู้
นะครับสี่วินาที
ได้จุดโทษ
นะครับถ้าเกินกว่านั้นจะเปลี่ยนให้ผู้เล่นอีกฝั่งได้เล่นทันทีนะครับ
เห็นบ่ เห็นบ่หลังมันไหล เปลี่ยนตัวนั้นแล้วบอกคู่หมวกคู่อยุหันลากขึ้นมาพี่ ไปเร็วเร็วเร็วเลย เนยเนย
สองจังหวะครับลูกนี้
เตะเลย
น้องเลย
เปิดมาแล้วก็
โอ้ ย <laughs> มีบอลมาเตะ
ผู้ตัดสินมองอยู่ว่าถ้าไม่ได้เปรียบก็ย้อนกลับมาเป่าให้
เสียบอลมาเตะ โอ้ยเตะบอลไม่โดน
เอามาแม่น้องกูศูนย์หรอบ่ศูนย์
เป็นทางฝั่งของสีขาวล่าจะได้ฟรีคิกครับ
ใจเย็นใจเย็น
ยิงลูกนี้
โอ้ ยสองประตูต่อ
นี้
เปลี่ยนไผบ่
ได้ฟรีคิกลูกนี้ไปสองศูนย์ครับสีขาวล่าขึ้นนำครับ
เปลี่ยนไผ อย่าเพิ่งได้บอลมันมั่วแล้วตอนนี้
สีฟ้าเปิดเข้ามาลูกนี้ แม่สีฟ้าทมิฬมีโอกาสได้ ยิงนี่ได้นานได้บ่อยนะครับแต่ว่ายังไม่เป็นสกอร์ เปิดมาครับลูกนี้สีขาวล่ากระดกจังหวะนี้ออกข้างไปครับ
สีขาวเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ถูกสีฟ้าสกัดออกข้างไป
สีฟ้าเปิดเข้ามาแดนกลางแล้วก็เสียบอลจังหวะแรกไปครับสีขาวจะพลิกกลับมา
เตย
ไปทางแดนกลางยังชุลมุนอยู่ครับ
เตยเออเขา
มาครับมาถึงไหมใครขึ้นได้ไหม
ไปแล้วครับ นักสีฟ้า
ไม่ได้ครับเสียบอลออกไป
แม็กกูนาดิ
ด้านซ้าย เมื่อลูกนี้สวยครับล็อกตัดเข้าข้างในแม่ตัวบอลติดสีฟ้า
เออไปการเจี้ยงเลย
ถ้ายิงไกลลูกนี้ก็
บอลออกไปนะครับ
ไม่มีปัญหาครับ
ไกล เอาเอาเก็บบอลหน่อย
ตึงเข้าไปครับออกไปทางด้านข้าง
สีขาวได้บอลสีฟ้าสกัดออกไป
สีขาวจะ จะตั้งฝั่งของสีฟ้าทมิฬครับได้คิกอินเข้ามาครับ สีฟ้าครับสีฟ้า เปิดมาอ้าวลูกนี้
โอ้
โอ้โห เต็มข้อล่อเต็มแข้ง บอลออกหลังไป ลงมาครับทางสีฟ้ามาแล้วทันไหมทันทันไหมทันยังได้บอลอยู่วิ่งเข้าไปแล้วก็เปิด
มาแล้วมาสีฟ้าไล่ไป ไปกับประตูทันไม่ทันแกะแตะแตะบอลได้ก็
สีขาวตัดบอลกลับมาก็ยิงหมอ
จับบอลได้ตี สีฟ้าเล็งเข้าไป
ยิงสวนกลับมาครับ
โอ้ยยาวลูกเดียว
ทางผู้รักษาประตูครับตอนนี้เล่นกันสองคนครับ
สีขาวเก็บบอลได้
ว่าเดินกลับหลังได้สวยครับสีขาว
สีขาวเก็บบอลได้กลับหลังหัน
เปิดบอลกลับมาแล้วเล่นสั้นๆมาโยกเข้าไปในลูกนี้โดนตัดบอลไว้ได้ครับ
ยังจะส่งมาส่งส่งมาส่ง สีฟ้าตัดบอลไม่ได้ ส่งไป
สีขาวเปิดเข้าไปติดประตูซ้ายโอ้โหลูกนี้
ตัดบอลไปอีก
อย่างนี้จะได้ฟรีคิก
เจ็บอยู่เนี่ยอาจารย์บอลเล่นบอล
เอาแล้วได้ทีฟรีคิกครับประจำทีมเปิดเข้ามาลูกนี้ทีเขาทางยิงอีกครั้งนึง
ไป เลี้ยงไป เลี้ยงไป
โอ้โหเกี่ยวบอลจังหวะนี้ออกข้างไป จะตีตื้นไม่ได้ครับ
ไอ้เมาเปล่า เมาเท้า
ยังยังยัง
ก็ยังพี่ว่าบอมูบอมูกับบ่มาเลยดิ
สีขาวโยนโด่งขึ้นไปแล้วก็อาห้า
สีฟ้าสกัดออก
เดี๋ยวจะบอกข้าง
ออกพอดี
หมดเวลาการแข่งขันเป็นว่า
หมดเวลาพอดีนะครับ
สีขาวล่า
เป็นอันว่าสีขาวสองประตูต่อศูนย์นะครับ
ชนะไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ นี่ครับก็นักกีฬากันเหนื่อย
ก็เป็นว่าสีขาวชนะนะครับ
กองเชียร์ก็สนุกนะครับนะ
ก็คงจะ จบกันเพียงแค่นี้นะครับ เอาไว้ในคลิปหน้านะครับ จะได้ชมกีฬามันๆนะครับ
ขอโทษกันด้วย
ก็สุทธิชัย ชาแนลก็ขอถ่ายทอด
ขอโทษไม่ได้กับมัดดึงกัน
เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้า
อ่า
คลิปนี้สวัสดี
โอ้โห request มาสีฟ้านี่
ครับ
ขาดใจใช่ไหมเดี๋ยวหากีฬาอื่นมาสู้